นะฮะ สนใจอะไรยังไงก็ อ่าติดต่อหาเจ้าของเขาได้นะครับ แล้วก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอาไว้นะครับเรามี รถดีๆหรูหราคู่บารมีมานำเสนอท่านอยู่ เป็นประจำนะครับนะ แล้วก็ช่องทางในการติดต่อเจ้าของรถผู้ขายนะครับ ไอ้รถหรูพวกนี้ถ้าเราจะว่าไป ยกตัวอย่างนะ เบนซ์ ยอดฮิตยอดนิยมเลยนะครับไม่ว่าจะกี่สิบปีเนี่ยนะ ก็ยังคงได้รับความนิยมก็มีอะไรอะ เบนซ์ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นี่ถ้าผม จำข้อมูลไม่ผิดเนี่ยเป็นรถเบนซ์ที่ขาย ได้เยอะที่สุดในโลกนะเออ body นี้เรียกว่าทำออกมาเพื่อ อยู่ไปชั่วกาลปวสานเลยนะครับ <laughs> ตลอดกาลนิรันดร์กาลกันเลยทีเดียวนะเบนซ์ที่เขาเรียกถ้าเป็นคนไทยก็เรียก body โรงจำปานะครับนะ body นี้มันก็มีทั้ง <coughs> สองร้อยแปดสิบ สามร้อย เบนซ์แวนนะเยอะไปหมด ต่อมาก็เบนซ์ ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม นะอันนี้ก็จะเก่ากว่า อ่าหนึ่งสองสี่หลังๆคนเขาก็เริ่มเก็บกันแล้วนะฮะเริ่ม แต่งเริ่มให้มันเป็นรถคลาสสิกรถเรโทรกันแล้วแต่งซิ่งก็มีแต่งหรูก็มีนะ ไป บี เอ็ม นี่ก็ยอดนิยมนี่ก็เป็นพวก อี สามหก แต่ อี สามหก นี่เด็กวัยรุ่นก็จะ ชอบใช้กันเยอะหน่อยภาพลักษณ์ก็จะไปทางรถซิ่งวัยรุ่นนิดนึงนะแต่